หน่วยอาชีพที่หนูรู้จัก สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอาชีพที่หนูรู้จักค่ะ เรื่องสถานที่ที่ใช้ปฏิบัติงานนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้น คุณครูมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ชุมชนที่ฉันอยู่ มีคุณครูคอยสอนหนังสือ ป่วยไข้ก็ไปรักษา กับคุณหมอและพยาบาล ทหารและตำรวจ คอยดูแลความปลอดภัย ชาวนาและชาวไร่ ปลูกพืชผลให้เรากิน ชุมชนที่ฉันอยู่ มีคุณครูคอยสอนหนังสือ ป่วยไข้ก็ไปรักษา กับคุณหมอและพยาบาล ทหารและตำรวจ คอยดูแลความปลอดภัย ชาวนาและชาวไร่ ปลูกพืชผลให้เรากิน
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เพลงที่คุณนำมาฝากสนุกไหมคะ ต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ สถานที่ปฏิบัติงานของแต่ละอาชีพกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สถานที่ใช้ปฏิบัติงานของแต่ละอาชีพนะคะ ตำรวจ สถานที่ปฏิบัติงานของตำรวจก็คือสถานีตำรวจนะคะ ทหาร สถานที่ปฏิบัติงานของทหารก็คือค่ายทหารนะคะ คุณครูและนักเรียน สถานที่ปฏิบัติงานของคุณครูและนักเรียนก็คือโรงเรียนค่ะ คุณหมอและพยาบาล สถานที่ปฏิบัติงานของคุณหมอและพยาบาลก็คือโรงพยาบาลนะคะ พ่อครัว สถานที่ปฏิบัติงานของพ่อครัวก็คือห้องครัวหรือศูนย์อาหารต่างๆนะ นักบิน สถานที่ใช้ปฏิบัติงานของนักบินก็คือสนามบินนะคะ ชาวนา สถานที่ปฏิบัติงานของชาวนาก็คือทุ่งนาค่ะ เด็กๆลองสังเกตนะคะว่าสถานที่ปฏิบัติงานของแต่ละอาชีพแตกต่างกันออกไป เพราะว่าหน้าที่ของแต่ละอาชีพนั้นไม่เหมือนกัน แต่ที่สำคัญก็คือแต่ละอาชีพนั้นล้วนสำคัญทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้ทราบถึงสถานที่การปฏิบัติงานของแต่ละอาชีพกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูยังมีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งบุคคลที่เกี่ยวข้องกับภาพสถานที่ตรงกับข้อใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะพระ ข้อที่สองบุคคลที่เกี่ยวข้องกับภาพสถานที่ตรงกับข้อใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะนางพยาบาล ข้อที่สามบุคคลที่เกี่ยวข้องกับภาพสถานที่ตรงกับข้อใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะคุณครู ข้อที่สี่บุคคลที่เกี่ยวข้องกับภาพสถานที่ตรงกับข้อใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะตำรวจ ข้อที่ห้าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับภาพสถานที่ตรงกับข้อใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะบุรุษไปรษณีย์ ข้อที่หกบุคคลที่เกี่ยวข้องกับภาพสถานที่ตรงกับข้อใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะพนักงานต้อนรับ ข้อที่เจ็ดบุคคลที่เกี่ยวข้องกับภาพสถานที่ตรงกับข้อใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะพนักงานเสิร์ฟ ข้อที่แปดสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ตรงกับข้อใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะเงิน ข้อที่เก้าสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับภาพสถานที่ตรงกับข้อใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายจดหมาย ข้อที่สิบสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับภาพสถานที่ตรงกับข้อใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะเข็มฉีดยา
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เกมที่คุณครูนำมาฝากสนุกไหมคะ ค่ะต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆมาทบทวนเกี่ยวกับสถานที่การปฏิบัติงานของแต่ละอาชีพกันนะคะ เช่นตำรวจ สถานที่ปฏิบัติงานของตำรวจก็คือสถานีตำรวจค่ะ ทหาร สถานที่การปฏิบัติงานของทหารก็คือค่ายทหารนะคะ คุณหมอและพยาบาล สถานที่การปฏิบัติงานก็คือโรงพยาบาลนะคะ คุณครูและนักเรียนสถานที่การปฏิบัติงานก็คือโรงเรียนนะคะ นักบินสถานที่การปฏิบัติงานก็คือสนามบินนะคะ พ่อครัวสถานที่การปฏิบัติงานก็คือห้องครัวหรือศูนย์อาหารต่างๆค่ะ ชาวนาสถานที่การปฏิบัติงานก็คือทุ่งนานะคะ ค่ะ เด็กๆก็ได้ทราบถึงสถานที่การปฏิบัติงานของแต่ละอาชีพกันไปแล้วนะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูขอฝากให้เด็กๆ อย่าลืมก่อนออกจากบ้าน สวมแมส เว้นระยะห่าง และล้างมือให้บ่อยๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ